เดี๋ยวนะ เอ ผมจำได้ว่า ก่อนหน้านี้ มันไม่มีใช่ไหม เนี่ย เนี่ย ต้นไม้อันเนี้ย ผมจำได้นะว่าก่อนหน้านี้มันไม่น่ามี เพราะว่าจากตอนนู้นเนี่ยผมจำได้ว่าเดินมาแล้ว คือมันไม่มีอะไรบังอ่ะ ใช่มันมันไม่มีอะไรบัง แต่ว่าตอนนี้ โอ้โหบังแบบชัดเจน แล้วพวกนี้เนี่ยก็เหมือนจะยืนกันที่เดิม แต่ว่าหันออกมาไปยังชายฝั่ง อืม โอเค ทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ภายในวันนี้ก็จะมาเล่นเรื่อยเปื่อยเลยครับ นั่งเก็บซักค่าไปด้วย เออ แล้วก็เรื่องซักค่าเนี่ย หรือก็คือสกุลเงินใหม่นั่นแหละครับ เป็นสกุลเงินในอีเวนต์เนาะ คือที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยเพราะว่ามันก็คือขนมใช่ไหม เพราะว่าถ้ามันเป็นขนมอะไรพวกนี้เนี่ย ผมก็จะได้เรียกว่าเป็นขนมไปเลย เพราะว่าสกุลเงินเนี่ยมันก็เป็นสกุลเงินในช่วงกิจกรรมฮาโลวีนเนาะ แล้วฮาโลวีนมันก็มีเกี่ยวข้องกับขนมอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมนั่นแหละ ถ้าเรียกขนมเนี่ยมันก็จะเรียกได้ง่ายกว่า เข้าใจได้ง่ายกว่าด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในเกมอีกทีแล้วกันว่ามันใช่ขนมหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ผมเก็บเก็บมาก่อนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก <laughs> แค่รู้ว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันคือสกุลเงินใหม่ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าในคลิปนี้ผมก็จะเล่นเรื่อยเปื่อยนั่นแหละแล้วก็ฟาร์มสกุลเงินใหม่อันนี้ไปด้วย เพราะว่ายังยังแทบไม่ได้คืบหน้าเลยครับ ตรงนอสเฟราทูเนี่ย แต่เอาจริงๆไม่ต้องรีบเก็บก็ได้นะครับ เพราะว่าฆาตกรนอสเฟราทูเนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเหมือนมันก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ในเกมแบบถาวรด้วยนะ แต่แค่ในหน้าร้านค้าเนี่ยถ้าเข้ามาที่ฆาตกรมันจะยังไม่มี โดยเหตุผลที่ว่าอีเวนต์เนี้ยมันยังอยู่ แค่รอให้อีเวนต์เนี้ยจบลงนะครับ แล้วนอสเฟราทูเนี่ยก็จะถูกย้ายมาที่ร้านค้าตรงนี้ อันนี้จากที่ผมเข้าใจนะ น่าจะเป็นแบบนั้น ซึ่งนั่นก็แสดงว่าเราไม่ต้องไปรีบเร่งก็ได้ หรือไม่ต้องไปนั่งซื้อ skin ตรงนั้นก็ได้ครับ เออแต่ว่า skin พวกนั้นมันคือ skin limited นะ หาไม่ได้ นอกจากตรงนั้น แต่ถ้าพูดถึงฆาตกรเนี่ย ฆาตกรก็น่าจะเข้ามาที่ร้านค้านั่นแหละ ก็สามารถเก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อเอาตอนนั้นก็ได้ แต่แค่ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจบตอนไหน <laughs> เออ อ่ะ จริงๆก็แค่ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปดูก็ได้นะ แต่ช่างเถอะ สำหรับวันนี้ก็อย่างที่บอกเล่นปกติเรื่อยเปื่อย เจออะไรที่มันน่าสนใจก็จะหยิบมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน และในคลิปนี้ก็จะตั้งใจฟาร์มแหละ คือจริงๆ ถ้าจะฟาร์มสกุลเงินใหม่เนี่ย ผมว่าเล่นฆาตกรมันน่าจะง่ายกว่านะ คือผมกดปิดฆาตกรไปไง เพราะว่าผมอยากโฟกัสที่ผู้รอดชีวิตเพื่อที่จะได้ฝึกเล่นด้วยเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงอยู่แต่ผู้รอดชีวิตนั่นแหละ เล่นสบาย อ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะกลับมาเล่น noob นะ เพราะว่าเล่นเข้ามือที่สุด ไม่อยากไปเสี่ยงที่หน้างานนะครับ <laughs> <laughs> เดี๋ยวไปเป็นตัวชนแล้วเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายกว่า ก็ไปเน้นเป็นอ่าครึ่งๆกลางๆแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนะครับ วันนี้ก็ขอเจอแบบฆาตกรไม่โหดมากแล้วกัน เพราะว่าจะได้สกุลเงินใหม่ที่ง่ายขึ้น ไปฮะ let's go โอเค ตอนนี้มาสืบผู้เล่นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเล่นกันไปอยู่ ตรงนี้ในตี้นี้ก็มีคนใช้ตัวละครที่มีสเก็ตบอร์ด จริงๆผมซื้อได้แล้วนะ แต่ว่าพอผมไปอ่านพวกสกง skill อะไรพวกนี้เนี่ย อ่า พักไว้ก่อน <laughs> พัก พักไว้ก่อน โอ้โห มันเยอะมาก ต้องไปทำความเข้าใจ ไหนคนอื่นนี่ก็ ตัวนี้ก็ตัวชนได้นะครับ ศัตรูนี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ฆาตกรนี่น่ากลัวจัด เดี๋ยวดูผู้เล่นคนนี้ก่อนนะครับ เขาน่าจะเล่นแบบเก่งใช้ได้ เราจะได้ดูไว้เป็นวิทยาทาน เอาละตอนนี้ อุ้ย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  เหมือนเขาจะกันนะตะกี้นี้แต่ว่ากันหมดก่อนแล้วก็โดนโจมตีนะครับ แล้วก็ติดไฟอะไรด้วยด้วยโอ้โห ดูท่าน่าจะไม่รอดนะ มีตัวชนกี่คนเนี่ยไม่แน่ใจ แต่ว่าคนนี้เอาให้รอดก่อน มามะ มามะ อุ้ยอืม เรียบร้อยโดนจับได้ อืม เหลือ เหลือสองคนครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าฆาตกรเจอใครก่อน อ่า เรียบร้อยฮะ คนนี้ <laughs> ยืนนิ่งๆเลยเขาไม่ได้เล่นน่ะ หรือเขาแค่มายืน เอ เอฟ เค ไม่น่าใช่ ตอนนี้มุ่งไปที่คนที่ใช้สเก็ตอยู่นะครับ ดูซิว่าอ่าตัวละครสเก็ตเนี่ยเขาจะเอาตัวรอดยังไงนะ เหมือนจะยังปั่น โอเค ปั่นเรียบร้อย โอ้ย โดนครับ โดนยังยังยัง เลือดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ดูซิ เนี่ยมีสเก็ตบอร์ดแล้วมันเหมือนวิ่งเร็วขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของคนนี้กัน มามาเลือดเหลือหกสิบเก้าแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ต้นไม้นะ อยู่ที่ต้นไม้วิ่งวน วิ่งวน โอเค จริงๆจังหวะวิ่งหนีพวกฆาตกรเนี่ย ควรมองหลังเนาะ แต่เนื่องจากผมเนี่ยยังจำสถานที่อะไรพวกนี้ไม่ได้ก็อาจจะมองด้านหน้าบ่อยไปหน่อย โอ้แต่ว่าเวลาใกล้หมดแล้ว เหมือนจะเอาตัวรอดได้นะคนนี้ ดูซิดูซิอุ๊ยอุ๊ยโดนไปแล้ว สี่สิบสองนะครับ น่าจะรอดนะ เวลาใกล้หมดแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง คนนี้เอาเรื่อง คือตัวละครก็ ก็ ก็โหดด้วยแหละ ที่ผมเคยบอก เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมไปนั่งอ่านรายละเอียดของ skill อะไรพวกนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเนาะ ตอนนี้ noob ไปก่อน เออ จริงๆวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นแบบเรื่อยเปื่อยแล้ว มาดูคนในเซิร์ฟเวอร์เล่น แล้วก็ซึมซับเทคนิคเอา เออ เป็นไง โคตรเจ๋ง อย่างน้อยก็ขอซึมซับจากคนเก่งๆหน่อยแล้วกัน <laughs> มาไหมฆาตกรคือตัวสีเขียวๆตัวนี้นะครับหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็ skin ของผมก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ผมควรทำอะไรตรงไหนดีนะ หาเครื่องแล้วกันนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ฆาตกรน่าจะอยู่ไกลอยู่ไกล คนเล่นเยอะนะครับอันนี้ถือว่าโอเคอยู่ เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย อุ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆผมทำอะไรได้บ้าง ลองหนก่อนแล้วกันอุ้ยเหมือนเขาก็ช่วยกันนะฮะตอนนี้ทุกๆคนช่วยกันทุกๆคนช่วยกัน แล้วทำไมผู้เล่นคนนั้นยืนนิ่งๆอีกแล้วอะ อือหือ โอเคโอเคโอเคสกัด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 อีกแล้วปั่นปั่นก็ปั่นดิจะสกัดทำไม เออ โอเค ปล่อยให้เพื่อนคนนี้ทำไปแล้วกัน ผมไป เก็บอะไรโอ้โหโดนปาดหน้ามาเลยเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนระวังเพื่อนระวัง ระวังมันตามผมเข้าตามผม ดูหน่อยสิเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกอมนะใช่ใช่ใช่ ใจเย็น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 อืมอืม ปึ๊บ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 จุกจุกใครก็ได้มา stun ทีใครก็ได้ที่ stun ได้เอาหน่อยเอาหน่อยโอเคเหมือนจะไปตามคนอื่นแล้ว โอ้ยดีที่ผมยังเอาตัวรอดได้อยู่ขอเก็บขนมก่อนแล้วกัน โอเคใจเย็นเวลาทำไมมันนานจังเนี่ยตอนนี้ปั่นได้ทุกเครื่องแล้วนะครับถือว่ามากันได้ดีแล้วก็คนในทีมตุยไปสองก็ยังไม่แย่แค่อย่าตุยเพิ่มก็พอ โอ้ โอเคผมไปอยู่ไกลๆดีกว่าเพราะว่าเท่าที่ดูจากผู้เล่นแล้วผมน่าจะเป็นคนที่น่าจะโดนโดนได้ง่ายที่สุด <laughs> เอาละตอนนี้ผู้เล่นที่เลือดน้อยที่สุดก็คือแขกหนึ่งสามสามเจ็ดเหลืออยู่สามสิบแปดนะครับแล้วเวลาทำไมมันมันนานจังแฮะ <laughs> เหมือนเพื่อนยังคอยวิ่งอยู่นะครับโอ้ย เพื่อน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 ต้องต้องไปช่วยเพื่อนแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วอันอันนี้อันนี้โอ้ เวลาเพิ่มอีกแล้ว วิ่งดีกว่านะครับ วิ่งดีกว่านะครับ ไปช่วยไม่ทัน คือผมยังสามารถที่จะเอาตัวไปกันได้ไงโดยการกด skill E อ่ะเอ้ยคนนู้นคนนู้นคนนู้น ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม เรียบร้อย งานยากแหละงานยากแหละเหลืออยู่สามคนนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่โอ้ย โอ้ยเหมือนผมรอด เขาไม่เห็นผมเขาไม่เห็นผมโอเคโอเค <laughs> เดินผ่านไปเลยตะกี้นี้ ซ่อนละ โอ้ยเหมือนเพื่อนโดนแล้วนะฮะโอ้โห โอ้โหแม่นจริงแม่นจริงมาโดนเฉยเอาละเขามาแล้วนะครับเขามาแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า ใจเย็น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  อืมอืมอืม เลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นนะโอ้โอ้ โอ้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  จะจะจะตุยแล้วจะตุยแล้ว ขอโทษขอโทษพี่ชายขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยโอ้โหกินไม่ทัน <laughs> กดตัว อี กินไม่ทัน คือกำลังง้างขึ้นมาดื่มแล้วตะกี้ดิแต่ไม่ทัน <laughs> อ่ะพ่ายแพ้ไปนะฮะรอบนี้ คือเขาเล็งเล็งคนโหดๆไว้ก่อนผู้รอดชีวิตโหดๆ โอ้แต่ว่าเวลารอบนี้คือนานมากเออ แต่ผมก็ได้ขนมมาเยอะนะโอเคอยู่เล่นรอบหนึ่งสักสิบยี่สิบขึ้นไปเดี๋ยวก็ก็ดีแล้ว โอ้ แขกหกหกหก อันนี้น่าจะเดือดถ้าเขาเล่นโหดด้วยนะเวลาสามนาทีกว่าเลยครับนานจริง อยู่ไหนกันเนี่ย ผมควรไปตรงไหนดีนะ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห แล้วพี่ก็มามาเร็วเกินโอ้โหโอ้โหดีที่ผมกันไว้ทัน ดีดีที่ผมกันไว้ทัน อือหือ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคเพื่อนเพื่อนขอบใจมาก ขอบใจมากๆขอบใจมากๆเพื่อน อือหือ โอ้โห เฮ้ยแล้วทำไมยืนกันเพียบเลยอ่ะ เอา โอ้ ไม่เล่นซะด้วย ยืนกันไปอุ้ยกล่องอุ้ยกล่องชุดเครื่องมือพยาบาลนะครับวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะปล่อยให้คนอื่นมาเห็นแล้วก็เก็บไปแล้วกัน น้ำโอเคตรงนี้เหมือนจะ สบายสบายปลอดภัยก็ปั่นเลยแล้วกันรีบเลยครับรีบเลยก่อนที่ฆาตกรจะมาเห็นแบบนั้นไม่ดี โอเค โอ้เวลาเอ้า โอ้มีคนตุย อือหือ แล้วทำไมผมมีออร่าสีแดงด้วยเนี่ย ผมว่าผมโดน mark ไว้แน่เลยผมผมว่าผมโดน mark ไว้แน่เลยจึงมีสีแดงไปดีกว่าโอ้ขนมตรงนี้เพียบครับเก็บมาเลยเก็บมาเลย คือตอนนี้ทุกเครื่องปั่นหมดแล้วนะฮะเหลือแค่เอาชีวิตรอดอ่าตอนนี้เหมือนจะตามเอลเลียสนะเอลเลียสเลือดน้อยแล้วไปช่วยดีกว่าเพราะว่าเลือดผมยังเยอะอยู่นะไปโดน damage ได้อยู่ สวัสดีเพื่อนโอ้โหอยู่กันตรึมอยู่กันตรึมยาตุยนาตุยไปละหนึ่ง <laughs> ยาตุยก็ตุยไปละหนึ่ง เอาติด ติดเฉยโอ้โอ้ดีที่กดทันอีกแล้ว ดีที่กดทันอีกแล้ว แม่ โชคดีจริงๆวิ่งแล้วครับ อ๋อเกิดอะไรขึ้น เก็บก่อนแล้วกัน กิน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 อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โอ้ โอ้โอ้รุนแรงจังพี่ รุนแรงจังพี่โอ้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  แล้วเวลาหายไปเลยฮะขึ้นหายแล้วเวลาหายไปเลย อือหือ อ่ะแต่ก็ยังถือว่าได้ขนมอยู่ <laughs> ไหนดูสิเขายังคงไล่ล่าอยู่นะครับเหลือกี่คนแล้วเนี่ย ปึ๊บหนึ่ง สองสามโอ้เหลือเยอะแฮะ โอ้เวลาใกล้หมดแล้วครับดูซิว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดกันได้หรือเปล่า นี่ฮะเวลาเขาวิ่งนี่เขาก็วิ่งวิ่งด้วยกันนะไม่เหมือนผมนะครับเวลาโดนไล่ล่านี่เหลือคนเดียว <laughs> เวลาไล่ล่าถูกไล่ล่าเนี่ยเหลือคนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลยเอาละเขาต้องคิวให้ได้สักคนนะครับเพื่อต่ออายุ เอ้ยโอ้โหรอดไปเฉย รอดไปเฉย โอ้โห นี่เป็นไงทำงานกันเป็นทีม เอาละผมรู้แล้วว่าต้องไปอยู่ใกล้ใคร ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนผมไหมต้องไปซึมซับเทคนิคหน่อยเพราะว่าจังหวะสองจังหวะตะกี้นี้ผมก็ถือว่าแม่นอยู่นะ <laughs> มันพุ่งมาตะครุบผมสองรอบผมกลายเป็นหินสองรอบเลยถือว่าต่อเวลาได้อยู่ โอ้คนนี้อีกแล้ว คนนี้ก็เก่งอะแหละ <laughs> คนนี้เก่งอะอันเนี้ยคนนี้ยืนนิ่งๆอีกแล้ว โอ้เหลือผู้เล่นสี่คนครับแล้วเวลาอย่างเยอะเลยโอ้มาพอดีเก็บก่อนโอเคอย่างน้อยก็กำไรมานิดหน่อย หรือผมไปไปเก็บเลยดีไหม เก็บไป มีโอ้โหโอ้เพื่อนใจเย็นระวังระวัง ระวังระวังโอเคมีเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับปั่นเลยแล้วกันนะเพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งทำการล่อให้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ถึงไหนเหมือนกัน อ๋อตุยไปแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อึ๊บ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 ขอบใจเพื่อน เหมือนจะไม่โดนนะ อึ๊บโอ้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  ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอเคโอเค ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไปหาไปหาขนมดีกว่านะครับนี่เจอหนึ่งเจอหนึ่ง กินกินน้ำก่อน กินกินก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โหกำลังกินอยู่เพื่อน ไหนๆก็ใกล้ตุยแล้วเก็บเก็บก่อนนะครับเออเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มมาเล่นทั้งทั้งทีเอาให้คุ้มก่อน กินเหลือหนึ่งแล้วโอเคโอ้โอ้ต้องกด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  ต้องกดไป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 วิ่ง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 จุกจุกจุก จุกไปจุกไป จุกจุกไปโอเคโอเค โอเคอ๋อ มาได้แค่นี้ จริงๆนะครับ อ่ะขึ้นมาแปดสิบแล้วถือว่าดีนะถือว่าดีเพราะว่า skin อะไรพวกนี้มันไม่ได้แพงอะไรมากมายเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจริงไหม <laughs> จำไม่ได้อ่าอย่างอันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ก็ร้อยหนึ่งอ่ะ เพื่อนไม่รอดปึ๊บปึ๊บอันสูงสุดล่ะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเองครับโอเคเห็นไหมไม่ได้แพงนะ แต่ถ้าซื้อรวมกันก็แพงอยู่ <laughs> แพงอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักตาแล้วกันเล่นวันละนิดวันละหน่อยได้แหละเพราะว่าแมปนี้จริงๆเครียดนะ <laughs> เล่นเล่นแต่ละทีมันเครียดนะ โอ้ใครเนี่ย เอาก็ตัวเดิมนี่หว่าแค่เปลี่ยนคนเล่นนะครับแล้วก็เปลี่ยน skin นิดหน่อย สี่นาทีเหลือสามคน เอาจริงดิ แล้วเหลือคนเล่นแบบ ยืนนิ่งๆทั้งหมดเลย โอ้โห อยู่ผิดห้องจริงๆครับ <laughs> อยู่ผิดห้องจริงๆเอาละผมไม่ต้องทำอะไรแล้วหาสักค่าดีกว่าโอ้ย แล้วอีกคนนึงไม่ไปตามไล่ล่าละเนี่ย อีกคนนึงก็อยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> อีกคนนึงก็อยู่ตรงนู้นน่ะเออมาไล่ผมซะงั้น จะจะตุยอีกแล้วจะตุยอีกแล้วเออ โอ๊ยทันแฮะ เอาไม่ทันแฮะ <laughs> อ่าดูสิ อีกคนนึง ก็เนี่ยก็ยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย เออให้ผมไปหลบซ่อนสักนิดนึงก็ไม่ได้ก็ยืนโด่งๆอยู่ตรงเนี้ย เอามาอีกสักเกมหนึ่งในห้องใหม่นะฮะ รอบนี้มีผู้เล่นสี่คนถ้วนนะหวังว่าจะเล่นกันทุกคนอ่าผมโดนเลยเนี่ย โอ้อยู่ใกล้ๆเลย วิ่งละครับวิ่งละครับ วิ่งละครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เออเออ เอาไปแล้ว ไม่ไล่ผมนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่า ขอปั่นก่อนนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่รีบกันเนาะ อ้ายดีที่หันไปทันดีที่หันไปทัน โอ้แล้วเขาก็เหมือนจะ ไม่ไล่ผมด้วยทำไมกันแฮะ ถ้ารอบนี้ชนะนี่ก็ถือว่าดีนะดีอยู่เพราะว่ามันจะได้อ่าแต้มเยอะดิ เอ้ยเขาไล่ใครน่ะ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ฮะแต่วิ่งมาตรงนี้เฉย ไม่รู้ฮะโอ้มีคนตุยไปแล้วหนึ่งคนอ๋อแย่แฮะแย่แฮะ แย่แฮะอืม อุ้ยสักค่าสักค่าเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบผมยังปั่นไม่เสร็จสักเครื่องเลยขอสักเครื่องก่อนเอาละเหลือเครื่องตรงนี้นะขอเอาให้เสร็จก่อนอันสุดท้ายแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็ตุยไปค้น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละอุ้ยไปก่อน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  โอ้ย เออมาดิเพื่อนมามามา โอ้โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผม ผมพอจะ มีเทคนิคอยู่ผมพอจะมีเทคนิคอยู่ มั้งนะมั้งนะ อย่างเชิงอย่างเชิง อย่างเชิง อย่างเชิง อย่างอย่างเชิงไม่น่าไม่น่านานไม่น่านาน ไม่น่านานไม่น่านาน <laughs> ไม่น่าอย่างเชิงนาน โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเพื่อนเพื่อนตันทีเพื่อนตันได้ไหม อ๋อ เออขอบใจมาก ขอบใจมากๆขอบใจมากๆซ่อนซ่อน ซ่อน ซ่อนก่อน โอ้ย อยู่ใกล้ๆกันอีก ใจเย็นนะเหลือแค่นาทีกว่าๆเอาตัวรอดกันก่อนตอนนี้ อ้ายมาอีกแล้ว มาอีกแล้วตามติดจริงๆเขาอ้อมเหรอ เขาอ้อมครับเขาอ้อม เขาอ้อม <laughs> เขาอ้อม เขาอ้อม โอเคซ่อน ซ่อนไม่เนียนไม่เนียนครับอย่าซ่อนแบบนี้อย่าซ่อนไม่เนียนวิ่งปรูดวิ่งปรูดโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจอ่ะ อ่ะ จะหมดเวลาแล้วจะหมด จะอ้อ โอเคครับคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆแล้วกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม